โห คนอะไรครับเนี่ย เปิดซ้ำสามครั้ง โอ้โห วิน่ารักอ่ะ วิน่ารัก ดูสิดูสิไงคะ
คะ
ไงคะแอนแนทวันนี้มันมาที่ไหนเนี่ย
มาที่
โอ้
คิคิ
ใช่นะครับ
โดนะคะ
นี่โกดังมือหนึ่งและมือสองสินค้าที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ของเฮียโอเนาะ
ใช่แล้วก็มีกล่องสุ่มอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่มีกล่องสุ่มด้วยนะครับ
กล่องจุ่มนิดหน่อยไม่นิดนะ
ใช่ใช่เฮียบอกว่ามีกล่องนิดหน่อย โอ้โหนิดหน่อยของเฮียนี่เยอะมาก
ไม่นิดนะ ใช่
แล้วก็คือเพื่อนๆ ถ้ามาที่เพชรบุรีก็แวะมากันได้นะครับเนี่ยอยู่เขาเรียกอะไรนะ
ใช่
อยู่ตรงข้ามกับเกตวอลมอเตอร์
อือฮึ
นะครับ เนี่ยตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่นะก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอนแนทก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ Google Map นี่ไงคะ อะไรมั่งเนี่ย
กำลังคิดอยู่ว่าอยากสุ่มอีกรอบ
อ่าอยากสุ่มอะไรใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เรามีอะไร เรามี เมื่อกี้อันนั้นมีอันไหน มีอันนี้
มีอันนี้
นี่คอนี้คออะไรครับเนี่ย
เป็นเบบี้เบนดี้เบ babybillie
อืม ที่วันก่อนใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้อีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วก็อันนี้เราจะเอา
คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้คาปิบาร่า
อ่า
ต้องไปรอลุ้นแล้ว
ใช่ดวงคงไม่บูดมากแล้วนะถ้าดวงบูดนี่
เนี่ยทุกคนแวะมาได้เนาะ มีหลากหลายมากเลยตอนเนี้ย บู บูเฮียแกก็มีนะ
ใช่
นี่นี่บูเบอร์แรกนะครับ บูเบอร์สองก็กำลังจะเข้าๆตามกันมา โอ้ มีสคอร์แพนด้าด้วย
สกอร์ที่แอดนัดซ้ำ
อ่าฮะ โอเค เรา warp ไปตรงเปิดกล่องกันเลยดีกว่าไป
อือฮึ
โอเค แวบ มาแล้ว มาแล้ว
ซื้อมาแล้วก็เป็นสองตัวนี้
อ่า
ไอ้สองอันนี้จะพอเดียวกันก็คือสุ่มน่าจะได้ประมาณสี่ตัวคุ้ม
อืม อ่ะ อันนี้ลองดู
เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน
ไหนไหนแกะนี้ใช่ไหม
ใช่ เบบี้บิลลี่เรา
อ๋อเราต้องรอลุ้นว่าจะเป็น เป็น เป็น เป็นอย่างที่เราดักได้หรือเปล่านะ
นั่นสินะ
น้องแอนนาอยากได้อะไร
กาปีบาร่า
บาลา แต่แบบว่าคาปิบาร่านี่เขาแบบหมดตลอดเลยเนาะ
รถเตอ ใช่อันนี้ก็ต้องเปิดตามเคสที่ร้านที่เคยดูดู
เหรอคะ
ใช่
อ๋อ เคล็ดลับ เอ้ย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 แต่ก็ดีเนาะ
แล้วกล่องเปิด
คือแบบคนเปิดแล้วก็คือก็เห็นได้เลยว่ามาเขาเปิดแล้วนะครับ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดยากๆอย่างนี้ใช่ไหม
เป็น secret ดีกี่ล้านล้านล้านได้เลยนะคะ
นั่นสิ อุ้ย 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 ได้อะไร
อืมขอ
นี่
ขอค้าไปได้ไหม
จิ้งจอกหรือเปล่า จิ้งจอกไหม
จับยากจัง
จิ้งจอกก็เรียนออกนะ เดี๋ยวพาช้างกลับบ้านแน่เลย
จิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอก
จิ้งจอกโห คนอะไรครับเนี่ย เปิดจิ้งจอก เปิดจิ้งจอกซ้ำสามครั้ง โอ้โห
ตายแล้ว
เออมามาดูอีกสองอัน <laughs> สองอัน
ดีนะยังไม่เปิดซองอ่ะ
ยังยัง
โอเค
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องเป็นคนจับได้
มามามาเดี๋ยวขอเลขช้างเลยเฮียสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วข้างในเขาเป็นยังไงคะ
ค่ะ มาดูอันนี้ดีกว่าอ๋อ เป็นอย่างนี้
อ๋อ <laughs> มีคนเข้ามานะครับก็เพื่อนๆแวะมาได้เนาะตอนนี้เรายังอยู่ที่ร้านนะครับบรรยากาศแบบเรียวเลย
อ๋อเดี๋ยวกันนะ อ๋อ
อุ้ยอุ้ยเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวต้องให้แอนเนทแกะให้ดูอีกทีเนาะโอเค
อืม โอเค
อันนี้คือข้างในเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ อยากให้ดูสักตัวหนึ่งก็ได้
ได้ได้ได้เอาตัวอย่าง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 อยากได้อะไรนะวิน่ารักอ่ะวิน่ารักดูสิดูสิอุ้ยน่ารักมากเลยเนาะเอ้ยดูน้องแบบเออ
เออ นั่นแหละค่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้อันนี้ก็ให้ทยอยให้ดูเนาะ
อืม อืม
โอเค
โอเคไป
ไปไปเดี๋ยวให้นัทถ่ายตอนปิดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดิวนะฮะดิว
อยู่รับ
ดิวเป็นดิวเป็น
ช้างแล้ว
โอเคไปไอ้ค่ะอ้าวครับวันนี้เฮียให้โอกาสเรานะ
ไป เฮียให้วารันตีอ่ะขอบคุณค่ะ
ให้วารันตีนะคุณต้องมั่นใจว่าคาปิคาปิโอ้ย
มันกรีดง่ายจังวะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเขาจะเป็นอะไรเขาจะเป็นอะไร
เฮ้ยหัวใหญ่ดีอ่ะ
ตัวใหญ่เฮ้ยอะไร
อย่าบอกนะ
อะไร
เสือ ได้เสือ
ไหนอ๋อน้องเสือ
เสือ
โอเคอ๋อซอง
ได้ซ้ำ
ซองอ่าเป็นน้องเสือนะครับโอเค
ใช่ โอเคค่ะ
<laughs> ไปค่ะน้องเสือน้องเสือเนาะ
ได้เด็กกลับบ้านมาอีกคนนึง ใช่
โอเคไปไปอ่า
กลับบ้าน